ข้าวต้ม เดี๋ยว กินเสร็จ
แล้วเบียร์
จ้าแม่
แล้วเราเขียนไอ้เมนูยัง
เรียบร้อยไปแล้วพรุ่งนี้ได้ป้ายเมนูราคาอะไรพวกนี้เหรอ เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะคุณนายค่ะ
ราคาอย่าให้เหมือนเก่านะ
อุ้ยแม่นี่ไม่บ่นเก่งจังวะ
ก็ต้องบ่นดิ
มันเสร็จเรียบร้อยไหมลุงเพิ่ม
แม่เจ๊
แม่เย็ดแล้วแม่ไม่เย็ดลูกจะออกมาไหมลูกออกมาได้ไง
นะ มันอยู่ที่ ได้ ได้ เออ
บ่นอยู่ได้คาน <coughs> กูวักใส่ ขายตรงไหนในประจวบจ้า
อืม ได้
บ่นไม่เลิกบ่นไม่เลิก
แล้ว แม่พูดว่าคุณถูกไหม
ปลาเค็มน่ากินจังค่ะซอยพริกหอมลงก่อนปลาเค็มประจวบอร่อยมากเลยค่ะขายพรุ่งนี้ค่ะ ปลาเค็มประจวบร้านยี่ติ๋มนะร้านป้าติ๋มนะ
อ่า
เจ้าเดียวอร่อยมากร้านป้าติ๋ม ขายพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวไป ทีนี้ก็ได้ของเต็มอะไรที่มันเตรียมได้ไป
เดี๋ยวไปซื้อของที่ นี่
ตลาด
อืม
ร้อน ปลาจีล้งเค็มประจวบอร่อยมากเลยนะมันเนื้อมันแข็ง ไม่แห้งเอ้ย
อะไร เนื้อมันลุยเนื้อมันลุย
ไม่เละ ไม่เนื้อมันลุย จะไปอุดหนุนจากการขอบพระคุณค่ะพี่ปวีน ปวีนเหรอปวีนหรือปวีนา โควิดมาอีกแล้ว คนเรามันจะตายมันก็ต้องตายเนาะเหนื่อย
ใส่หน้ากากอนามัยกินจบช้อนกลางล้างมือจบค่ะ
จริงๆ ใช่เหนื่อย
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ถ้าเวลาถึงเวลามันจะตายมันก็ตายอ่ะนั่นมันเถอะเหนื่อยเพราะ
แม่ก็ต้องป้องกันเอา
รู้แล้วมันก็ป้องกันนะแม่แต่อีโรคเฮียนี่มันถ้ามันจะตายมันก็ต้องตายไหม มันไม่เลิกไม่ลา
โทษเขาได้เหรอ มันต้องโทษคนเนี่ย
เพราะ นั่นแหละ ที่เกาหลีเหนือนะมีคนลักลอบมาอีดอกจับยิงเป้าเลยอะ เห็นมาครับครับ เพชรบุรีเรียกปลาหางแข็งประจวบก็เรียกปลาหางแข็งก็แหละแต่ว่าส่วนมากเขาเรียกปลาจีล้ง ประจวบพูดถึงอร่อยหลายอย่างเอาน้อยนะอร่อย พรุ่งนี้ได้ขายของละ ขายดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ฉันขายใครซื้อฉันก็ขาย
มันเยอะมัน ยาว
ไม่ได้หวังว่าคนจะต้องมา ลุมฉันเพราะร้านเบียร์ที่กินอะแบบมันเป็นแบบเป็นจานขายแบบจาน มันเหมือนเป็นเปิดร้านอย่างนี้ไง ลุงตู่ออกเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ น่ากินจังมาค่ะแม่ ถ้าเรามาประจวบแล้วมาซื้อปลาจีล้งนะอร่อยมาก นะอร่อยเนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย ขายกี่โมงขาย11 โมงค่ะ ขาย11 โมงจนถึง2 ทุ่มค่ะ ขาย11 โมงจนถึง2 ทุ่มครับ หน้าข่าวเซล <laughs> เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ พอขายเป็นร้านนี้มันดีเรื่อยๆไม่เหมือนขายตามตลาดนัดเข้าใจไหม มันก็คือตลาดนัดแต่ของเรามันอยู่ในส่วนของร้านไง อยากกินปลาแบบนี้ประจวบขายโลเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน ทุกคนหลายถามมาหลายรอบแล้วอยากกินใช่ไหม
กิโลละ100เบียร์ เบียร์
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่เอาปลาเอาน้ำก่อน
ปลากิโลกิโลละร้อย ปลากิโลกิโลละ100อ้าวก็อยากมา แม่นึกว่าขาย
น้ำอยู่ไหนวะ พี่เจ๊มึงเปิดแล้วออเดอร์ปลา ตัวเลยกินครับเลย เรากินครับ เจ๊อยู่ประจวบเหรอเอ้ยประจวบค่ะไปเรียนก่อนนะเจ๊ไปลูกไปเรียนก่อนเลยค่ะไม่ยังไม่ต้องมาสนใจพี่ ไปเรียนก่อนเลยลูก เจ๊แบบนี้เป็นของตัวเองเป็นเจ๊แบบนี้ดีเป็นตัวเองดี ชอบอะไรกับชีวิตมาก ปลาเนี่ยอร่อย อร่อยอร่อยมันไม่เค็มเกินอ่ะอร่อย อันนี้ก็ปวดหัวไม่หัวดีกว่า เจ๊ชอบกินปลาเค็มเหรอคะใช่ ปลาเค็มแบบนี้ชอบมาก ชอบกินปลาเค็มนะแต่ต้องปลาเค็มที่แบบนี้นะ ปลาเค็มแบบนี้อร่อยเธอต้องลองกินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อย เนื้อมันแห้งมันร่วน อร่อย แม่เหรอทำไมไม่หยิบมือแม่เราอยู่นู่นค่ะรอดูในทีวี ชอบต้มปลาเค็มอร่อยชอบกัน เห็นเจ๊กินแล้วอยากกินไปตักไป กินข้าวกับปลาเค็มกินข้าวได้ทุกทีต้องมีแทนตลอด อร่อยจริงชอบกิน ปลาเค็มโอ้ยหายไปเลยรุดอะไรเนี่ย เด็กราชบุรีใช่ไหมลูก ปลาเค็มเลิศเลิศ เอาน้ำพริกมะขามอ่อนไหม เอาก็ได้ค่ะ <laughs> เอาค่ะ ให้อะไรเอาหมด อร่อย อร่อย ช้อนสวยดี มันไม่บาดปาก ว้าว สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีเพชรซี่สวัสดีลูก ร้านเปิดเมื่อไหร่ร้านเปิดพรุ่งนี้ค่ะ เสียงโต๊ะที่จะกินข้าวเนี่ยมันดัง นี่ไง เสียงโต๊ะมันดังเพราะแกะก็ เดี๋ยวไปตลาดนัดเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดให้ดูเนาะ อะไร มาแหลมฉบังอีกเมื่อไหร่อันนี้เบย์ยังบอกไม่ได้นะคะยังบอกไม่ได้นะคะแต่จะไปค่ะไปค่ะแต่ว่าต้อง ทำที่ประจวบให้มันดีก่อนให้มันขายไปเรื่อยๆก่อนค่ะขายให้มันไปเรื่อยๆก่อนสิ แล้วถึงจะไปค่ะ ช้อนหรือครับพี่อันนี้เป็นช้อน พี่ FC ซื้อมาฝากมี6ด้ามเอาเลิศมากอ่ะ กินส้มตำกันเลยค่ะเอาเลยค่ะพี่เก๊กพี่เอ ทานหน่อยครับพรุ่งนี้ ข้าวต้มน้ำเดี๋ยวข้าวต้มหมู ซ้อมที่ไหนค่ะ ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาให้อ่ะ ร้านเจ๊ใช้คนละครึ่งไหมคะขอโทษทีค่ะคือยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ทำนะคะในส่วนของที่เป็นแม่ค้าเพราะว่าเบียร์เพิ่งมาเปิดเข้าใจไหมเบียร์เพิ่งมาเปิดมันก็ต้องมีหน้าร้านเดี๋ยวพอเปิดเป็นหน้าร้านปุ๊บเบียร์ทำนะคะ ได้ไม่ได้ค่อยว่าอีกเรื่อง อ้าว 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 มึงจะร้องเมียวก็ร้องเมียวแล้วแอะพ่อมึงไง
ไข่ตุ๋นเหรอ
ตุน
เบียร์ ตักข้าวต้มใส่ถ้วยเล็กๆอ่ะ
แต่ข้าวต้มใส่ถ้วยเล็กๆให้น้องตุ่งใช่ไหม
เออ เออข้าวต้มร้อนเปล่า
ร้อนเดี๋ยวมันจะเย็น
แอะแอะอยู่นั่น
เออแอะแอะแอะ ตุ่นกินข้าวต้มเหรอ หายไปเลยนะน้องอ่ะ หายไปเลยนะคะ ใช่ไหมแอะแอะแอะ
กิน
ใช่ไหมแอะแอะแอะของแม่
เออลูกมันดูดลมไงแล้วมันหิวไง
พี่เบียร์คนละยำ กินข้าวพร้อมกับเสียงกลอง อ่อยชาไม่ไหวแล้ว